สารคดีกับพี่ก๊อต ตอนต้นพิกุล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับก๊อตก็มาที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ ก่อนกลับนะครับก๊อตก็เลยได้ถ่ายภาพต้นพิกุลที่นี่ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับต้นพิกุลครับ ต้นพิกุลนะครับเป็นไม้ยืนต้น มีดอกหอม สีขาว มีชื่อพื้นเมืองอื่นๆ คือต้นแก้ว ซึ่งชาวพื้นเมืองเชียงใหม่จะเรียกอย่างนี้นะครับ ส่วนชาวลำปางเรียกว่าต้นซางดงครับ ดอกพิกุลครับเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดลพบุรี และดอกพิกุลก็เป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนราชินีครับ พิกุลเป็นไม้ยืนต้นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับ รูปรี รูปไข่กว้าง สองถึงหก เซนติเมตร ยาว เจ็ดถึงสิบห้า เซนติเมตร ปลายใบแหลมเป็นติ่งขอบใบเป็นคลื่น ดอกเดี่ยว อยู่รวมกันเป็นกระจุกที่ปลายกิ่งหรือที่ซอกใบ กลีบเกลี้ยงแปดกลีบ เรียงซ้อนกันสองชั้น กลีบดอกประมาณ ยี่สิบสี่ กลีบ เรียงซ้อนกันโคลนกลีบดอกเชื่อมติดกันเล็กน้อย ดอกสีขาว เมื่อใกล้โรยสีเหลืองอมน้ำตาล ดอกบานวันเดียวแล้วร่วง มีกลิ่นหอม ออกดอกตลอดปี ผลสีเหลือง รสหวานอมฝาด ซึ่งนอกจากที่เป็นต้นไม้แล้วครับ พิกุลเนี่ยก็เป็นทั้งวรรณกรรมยอดเยี่ยมนะครับของคนไทยครับ ก็คือเรื่องพิกุลทองครับ นอกจากจะเป็นชื่อของต้นไม้แล้วนะครับ ยังเป็นชื่อของวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งยังมีชื่อของเรืออีกนะครับ คือเรือแม่พิกุลทอง ซึ่งอยู่ที่วัดบึงตะโกนจังหวัดพิจิตรครับ นอกจากนี้ยังมีในฉบับของละครตอนเช้า คือละครเรื่องเจ้าหญิงพิกุลทอง ซึ่งมีอยู่ในหลายเวอร์ชันด้วยกันไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของชัยยามิตรชัยนะครับ แล้วก็เวอร์ชันปัจจุบันครับ นอกจากนี้ครับเนื้อเรื่องนะครับ ก็มาจากวรรณกรรมเรื่องเจ้าหญิงพิกุลทองเนี่ยแหละครับ สาระสำคัญในเรื่องนะครับ ก็ได้แสดงให้เห็นถึงประเพณีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกกรอกสุภาษิตคำพังเพยที่กลัวดอกพิกุลจะร่วงออกจากปากนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับก๊อตก็มีภาพต้นพิกุลนะครับ ซึ่ง ก่อนกลับนะก็ได้ถ่ายมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ โอ้โห ต้นนะครับ ก็จะดูสวยงามนะครับ แม้จะเป็นไม้ยืนต้นที่ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงมากนักนะครับ แต่ว่าเมื่อเรารู้จักแล้วนะครับ เราก็ควรจะนำไปใช้ในการศึกษานะครับ วันนี้รายการหมดแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ